ขอพรเป็นภาษาจีนหน่อย
เขามาท่านเจ้าหลงเจ้า
อืมเนี่ย
ท่านเปากุ้นจิ้น
อืม บวบหนึ่ง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวโอ่งราชบุรี กว่าจะได้ออกมากินข้าวนอกบ้าน ร้อน
สุเทพยังไม่แดกขนาดนี้เลยอะไต่ไปไหว้พระทุกวันเลยเหรอ
เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ถ้ำเนี่ยมันต้อง
ไอ้ที่แม่งทางชันกว่าได้ขโมยสองร้อยขั้นเอง เหนื่อยชิบหาย
<laughs> แต่มันโน้ต โน้ตมองกล้องเร็ว <laughs> เหนื่อยขนาดนี้กันแล้ว
ยังไม่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย
เจ็ดร้อยขั้น เจ็ดร้อยขั้นยังไม่แดกขนาดนี้
<laughs> ดูข้างล่างนะครับ โอ้ สุด
งดงามเขาสิเขาหิว
เขาหินงูครับ อ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจ
บอกหน่อยบอกหน่อยแล้ว
หายใจไม่ทัน
หายใจเข้าลึกๆหายใจลึก
หายใจไม่ทัน
หายใจเข้าฟูหายใจออกท
ไปก่อนครับ
ู
ในถ้ำบน
ข้างหลังพี่ข้างหลังดูข้างหลังพี่
บนถ้ำบนอะไรนะ
ทำบน
เขางู
เขางูเออ
ขี้ข้างขาวเต็มเลย
อ่า
จุดธูปจุดเทียนหน่อยพี่
โอเคโอเค ธรรมโนตไหวไหมธรรมโนต หันมาดูกล้องหน่อย แจ๊มมา
โอ้สบาย
สบายสบายอะ
เออ
เออเดินเกาะราวเกาะราง
ไหนขึ้นดอยชะม้อเหรอ
เออ สบายสบายนะครับเดี๋ยวดูวิวฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีวิว เห็นนะ อ๋อ ธรรมชาตินะครับ
บอกเลยนะงดอาหารแล้วไม่ออกกำลังกายนะมันจะไม่มีแรงอย่างนี้แหละ
มันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าว
อ่า มันต้องออกกำลังกายด้วยลดอาหารนะ
แต่เดินลงเดี๋ยวไปดูพระพุทธบาทสี่รอยนะครับเอ้ยไม่ใช่สี่รอยพระพุทธบาทเฉยๆนะ
รอยพุทธบาท
เออรอยพระพุทธบาทเฉยๆ
เราจะไปตามหาพระพุทธรูปกับมีเทวดารอบอ่ะ
เออ
ได้จะมีแกะเป็นพระรูปนั่ง
โอ้สุดยอดเลย
ก็ใน
เดี๋ยวไว้ไปดูฝั่งนู้น
ที่ในหลวงมา
ไป ยังขึ้นไม่ถึงไหนเลยนะครับ ไปขึ้นไปต่อนะครับ
<laughs> ฝั่งนู้นสองร้อยฝั่งนี้สี่ร้อย
ธรรมดาครับแค่หกร้อยอ่ะ
โอ้หกร้อยอะไรขึ้นลงพันสอง
ลงไม่นับครับ
<laughs> นับแต่ขึ้นอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ถึงครึ่ง
ล่าสุด
นอนไม่ออก
โอ้
ขาดแล้วไม่มีหรอก โอ้
เป็นไงบ้างครับนักแสวงบุญ นาทีนี้พระพุทธเจ้า
ช่วยไม่ได้ครับ ช่วยตัวเองเอานะ ออกกำลังกายนะ ช่วยได้
หน้ามืด
หายใจหายใจหายใจ ก็ตอนนี้ได้ประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะครับในการไปดูพระพุทธบาทนะครับเหนื่อยนิดหน่อยครับสำหรับผมเหนื่อยนิดหน่อยสำหรับแชมป์เป็นไงบ้างครับ
นี่ ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ ขนาดไม่ได้ออกกำลังกายนานนะ
เออถือว่าวันนี้มาออกกำลังกายแล้วกันครับ
ใช่ ก็คือกลับไปคืนนี้ก็สลบอะ <laughs> แต่ยังสองนิ้วได้อยู่นะ
เฮ้ยไหนสองนิ้ว
นี
เอ่ อ สดใสอยู่คนเดียว <laughs> โนต <laughs> แชมป์ เออนี่ยิ้มได้ว่ะ
ยิ้มแค่นี้เองโอ้
<laughs>